วันนี้น้องปายก็อยู่ขอนแก่นแล้วนะทุกคน น้องเดินทางตั้งแต่เช้าแม้อยู่ขอนแก่นค่ะ ใดๆน้องก็มีงานเนาะ มีถ่ายงาน เกี่ยวกับโรงพยาบาล เป็นโรงพยาบาลเกี่ยวกับความสวยความงามทุกคน น้องน่าจะได้เป็นพรีเซนเตอร์หรือน้องได้เป็นแบบว่า ไอ้นี่หรือเปล่าช่วยโปรโมทอะไรอย่างเงี้ย ได้ไปทำ แล้วก็โปรโมทให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเนาะประมาณนั้นค่ะ วันนี้น้องมีงานแล้วพรุ่งนี้ น้องทำบุญจ้า ธนดลกับไปไปโอดิโอ ไปมอบเมรุ ไปถวายเมรุสิ นั่นแหละ ไปร่วมทำบุญกันนะคะพรุ่งนี้บุ๋มไม่แน่ใจ ประมาณ บ่ายโมงกว่าๆประมาณนี้แหละ น้องจะได้ไป ร่วมมอบร่วมถวายกันเนาะ นั่นแหละค่ะ ส่วนวันนี้ไปไปโอดิโอทำงานจ้า ถ่ายงาน
ช่วยเติมความชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้ ลดความหมองคล้ำครับ
โอเคค่ะ จบก่อนแค่นี้แค่นี้พอใช่อ่ะแล้วก็อุ้ย
เพิ่มความหมองคล้ำครับ
เลิศค่ะ
ความหมองคล้ำเพิ่มความกระจ่างใส
แล้วก็ขออีกประโยคนึงค่ะ
เอาเลยลูกเอาเต็มที่
ทางโรงพยาบาลของทางโรงพยาบาล KRM มีทั้งหมด 5 สูตร ทั้ง 5 สูตรนี้เป็นสูตรเฉพาะ สูตรทั้ง 5 เป็นสูตรเฉพาะของทางโรงพยาบาล KRM อยากให้ทุกคนมาลองกันค่ะ
ดีนะไม่ได้พูดทั้ง5สูตร
ไม่เมื่อกี้พี่ตาพี่ไปแล้ว อันนั้นเดี๋ยวหนูไปพากเอง
มี ทาง KIM มีทั้งหมด5สูตร
สูตรเป็นสูตรเฉพาะของทางโรงพยาบาล อยากให้ทุกคนมาลองกันค่ะ โอเค 3 2 1 เริ่มค่ะ
ทาง KIM ของเรามีทั้งหมด5สูตรนะครับเป็นของทางโรงพยาบาลโดยตรงเลยอยากให้ทุกคนมาลองกันนะครับ
โอเค ได้ ค่ะ ต่อไปเป็นหัตถการ Ulthera ที่ปายเคยทำมาไหมคะ หรือว่าเคยทำเครื่องยกกระชับอะไรบ้างไหมคะ
เคยทำไหม
เคยทำอัลเทอร่า
เคยทำอัลเทอร่า
Ulthera ใช่ จะให้
อัลตราลีฟ
ไม่ไอ
เฮ้ย
อีตอน
ทำอะไรอ่ะที่เขา
ก่อนเกิดนะ
อัลตราลีฟ
ฉีดยาชา
อ๋อ
ฮะ
แป๊บนึงนะคะ
อัลตราลีฟ
เหรอ
อัลตรายังไม่ได้ทำ
เอาแล้วทำไปแล้วนี่
เอาอัลตราลีฟ
อืมใช่
เหรอ
ก่อนเราเกิดนะล่วงหน้า
อ่ะ
อัลตราลีฟเครื่องเดียวกัน
โปรแกรม
อ๋อ
เครื่องเดียวกันใช่ค่ะเป็นเครื่องเป็นเครือยกกระชับเหมือนกันหมดใช่ก็หนูจะยิง
เครื่องยกกระชับ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
คำถามไป
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดโรงพยาบาลศัลยกรรม
มันสามารถพูดชื่อหัตถการได้เลยเนาะ พูดได้
KRM จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ให้เหมือนที่เหมือนสวิตช์มาอีก part หนึ่งก็คือบอกว่าแล้วก็วันนี้ปายมาทำอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือโปรแกรม Ulthera Prime
เอา
Ulthera เฉยๆไม่เฉยๆตัดออกนะคะอันนี้หนู <laughs> ไม่ต้องพูดต่อ
อัลเทอร่าพามไหม
ไม่ Ulthera เฉยๆค่ะ
อัลเทอร่า
อีกโปรแกรมหนึ่งที่ปายมาทำวันนี้ก็คือโปรแกรม Ulthera ครับแล้วก็พูดถึงว่าเราหนูจะยิงคำถามไปว่า มีปัญหายังไง ไม่สิ
เป็นโปรแกรมที่เกี่ยวกับการปรับรูปหน้า
ตีกันไหมตีกันไหม
เป็นโปรแกรมที่เกี่ยวกับการปรับรูปหน้าแล้วก็ช่วยลดริ้วรอย
ตีกันก่อน
อืม
เล็กๆประมาณนี้
อืม ได้ ได้
เอามา
โอเคค่ะ
ค่ะ ไป
สามสองหนึ่งค่ะ
สามสองหนึ่ง ค่ะวันพี่ปายช่วยพูดอีกโปรแกรมหนึ่งได้ไหมคะที่มาทำกับ KIM วันนี้
นอกจากมีลิฟต์แล้วนะคะวันนี้พี่มาทำเป็น Ulthera ด้วยแล้วเราเพราะว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับหน้าอย่างถ้ามองหน้าพี่ใกล้ๆมันจะมีพวกหลุมสิวมันจะมีพวกกรอบหน้าด้วยพี่ก็เลยเลือกที่จะทำ Ulthera ที่นี่ครับ
พี่ปายเคยทำเกี่ยวกับโปรแกรมยกกระชับมาก่อนไหมคะ
ยกกระชับ
ยกกระชับหน้านี่แหละเครื่องนี้
อ่าพี่เคยทำมาแล้วครับที่โรงพยาบาลมาตาพี
อืมอ่ะ แล้วพี่ปายรู้ มีความรู้เรื่องนี้บ้างไหมคะว่าแบบเครื่องนี้มันช่วยเรื่องอะไรช่วยเรื่องอะไรบ้างอะไรประมาณนี้
อ่า
ช่วยเรื่องอ่ะลดความหย่อนคล้อยไหม
อ่าใช่ใช่ Ulthera ที่พี่ทำรอบก่อนมันจะช่วยลดเขาเรียกอะไรเนี่ยอะไร
หมายถึงว่าน้องต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยช่วยอะไรบ้าง
อ่ะ
เออ
โอเค
ทำให้กรอบหน้าชัดขึ้น
เออเออ
โอเค
ทำให้กรอบหน้าชัดขึ้นก็ได้ค่ะ
เครื่องนี้ช่วยยกกระชับความหย่อนคล้อยค่ะทำให้กรอบหน้าชัดขึ้นแล้วก็
อ่า
ลดริ้วรอยเล็ก
ดู ลดริ้วรอยเลยทำให้หน้า firm ขึ้นใช่บอกว่า
โอเค มา
เครื่องนี้ทำหลังจากที่เคยทำมาก็รู้สึกว่า เออหน้ามัน firm ขึ้นยกขึ้นก็เลยอยากมาทำอีกเลยตัดสินใจมาทำที่ KRM ค่ะ สามสองหนึ่งเริ่มค่ะ
จากที่พี่เคยทำ Ulthera มานะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ยกกระชับหน้าหรือว่าทำให้โครงหน้ามันชัดขึ้นนะแล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องจุดด่างดำเล็กๆนี่ที่อยู่บนใบหน้าพี่ก็เลยเลือกที่จะมาทำที่
อืม
KRM อีกหนึ่งรอบครับ
โอเค ขอบคุณค่ะเรียบร้อย
ขอเสริมอีกนิดนึงได้ไหมคะ ใครอยากหน้าสวยไม่ต้องพึ่งฟิลเตอร์แนะนำโปร
พี่ชายบอกว่าเก็บภาพ
เอ๊ะ แนะนำได้ไหม
ๆแนะนำได้
แนะนำ
อยากแนะนำให้ทุกคนมาลองกันนะครับ อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
โอเค
feel แบบหน้าสวยไม่ต้องพึ่งฟิลเตอร์เป็นภาษาคุณปายได้เลยนะคะ
อยากหน้าใสไหม
มันช่วยในเรื่องกรอบหน้าชัด
มันใช่เหรอ
ใช่ค่ะ อยากให้
หน้าเรียว
เน้นตรงนี้ ใช่หน้าเรียว
หน้าเรียวแบบไม่ต้องบีบ
เอ อ
หน้าเรียวแบบไม่ต้องบีบ แล้วก็อะไรนะ
ไม่หน้าเรียวแบบไม่พึ่งฟิลเตอร์
หน้าเรียวแบบไม่ต้องพึ่งฟิลเตอร์
เออ โอเค
โอเค
สามสองหนึ่งเริ่มค่ะ
ใครอยากหน้าเรียวแบบไม่ต้องพึ่งฟิลเตอร์แนะนำให้มาที่ KRM นะครับ
โอ
โอเค
เค
จบสวยมาก ขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะพักทานข้าวก่อนอ่ะ
เหมือนจะลง
มากๆน่ารักจริงๆทุกคนนี่คือขนาดห้องนี้คือแสงไม่ได้เยอะนะทุกคนค่ะคือแสงเขาเรียกว่าแสงน้อยแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นกล้องสดแต่ก็คือพี่ไปไปน่ารักมากตัวจริงยิ่งน่ารักทุกคนตัวจริงคือแบบน่ารักสุด
ฉีดยาด้วย
ๆคือเขาเรียกว่า <laughs> energy พี่ไปไปทั้งวันทุกคนค่ะไม่
ไอเอเนจีผมหมดไปแล้วเอเนจีหมด
drop ไม่ลดเลย <laughs> เพราะว่าวันนี้ก็คือวิ่งเล่นทั่วโรงพยาบาลนะคะ พี่ดาวจะเป็นพี่ดาวไม่ได้มาด้วยนะคะ แต่ว่าพี่ดาวอยู่ในไลฟ์สดด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้พี่ดาวยังอยู่ไหมเอ่ยเพราะว่าเมื่อคู่นี้พี่ดาวฝากทักทายบอสโน้ตฝากทักทายคุณหมอกรวีแล้วก็ฝากทักทายพี่ปายด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ น้องปายสวยมากแอดไม่อ่านเลยโอ้อ่านให้แล้วนะคะพี่นัตตี้ขาพอดีคอมเมนต์ค่อนข้างเยอะทุกคนค่ะ
เอาไปไหน
ขออนุญาตนะคะ เราจะพาดูแบบ คอนเทนต์คุณหมอกับพี่ปายปายนะคะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับน้องปายนะครับปายนะครับ วันนี้มาที่ KRM เพิ่งทำตัว Ulthera ไปใช่ไหมครับกับ IVD
มี ใช่มี Ulthera แล้วก็ IV drip ครับ
เป็นไงบ้างอยากให้เล่าความรู้สึกหน่อย
โอ้โห เมื่อกี้เพิ่งไปนั่ง drip มาแบบสดๆร้อนๆนี่ รู้สึกว่ามันสดชื่นมากแล้วก็
อืม
ทำให้ร่างกายมันกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นไม่รู้ว่า
อืม
เขาบอกว่าไอตัวที่ drip ไปอะมีที่นี่ที่เดียวด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับเป็นสูตร Brain Booster นะครับตัวนี้สำหรับคนที่พักผ่อนน้อยนะครับอยากให้refresh energy เนาะตัวเนี้ยมันจะช่วยทำให้เราแบบสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะครับคนที่นอนดึกพักผ่อนน้อยนะครับหรือทำงานหนัก ตอนนี้แบบ สดชื่นมากสังเกตได้
สดชื่นกระปรี้กระเป๋ามากครับตัวนี้
ดีดหรือเปล่า
เออน่าจะดีนะ
ดีดกาแฟ
ในส่วนของ Ulthera ก็จะเป็นตัวยกกระชับนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาพออายุเยอะขึ้นหรือคนที่ไม่ค่อยพักผ่อน
เฮ้ย เดี๋ยวผมแก่แล้ว
ไม่
โอ้ย ยัง
คนที่มีปัญหาแบบแก้มคล้อยใบหน้าไม่กระชับตัวเนี้ยตัว Ulthera ตัวล่าสุดตัว Ulthera Prime นะครับเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งตัวนี้มันก็จะช่วยทำให้แบบ เก็บกรอบหน้านะครับทำให้หน้าเรายกกระชับหน้าเด็กนะครับหน้าอ่อนเยาว์นะครับ หน้าเล็กมากอยากหน้าเล็กแบบนี้ต้องมาทำ หน้าเท่านี้ หมอเพิ่งทำนะครับประมาณ3 เดือนแล้ว
เออนี่
โอเค โรงพยาบาล KRM นะครับ
ครับแอมาได้นะ ลงจากสนามบินเจอเลย
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะเรียบร้อย
ได้ไหม
เดี๋ยว
ได้อยู่เนาะ
ได้ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยว
จะเป็นคลิปเต้น สามคน
เออ ชาหอมันบอกให้แม่มารับ
ไปสดบอก
ใช่ บอกเลย
ไม่ฉันบอกว่าเธอไม่มีแม่กับลูก อยู่
ว่าไหนจะกลับอยู่ดิ
เที่ยวก่อนนะนางเที่ยวก่อน
หนูลูกหนูมาถึงขอนแก่นแล้วเนี่ย
นางกินแล้วเมื่อคืนนางว่า
ทุกคนขออภัยด้วยนะคะที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ให้เลยเพราะว่าพอดีเมื่อครู่นี้อยากให้ฟังบอสคุณหมอกับพี่ปายปายคุยกันนะคะก็เลยไม่ได้อ่านคอมเมนต์พี่ๆเลยนะคะทุกคนแต่ว่าก็คือพี่ปายปายดูดิ
ไปแล้วสดฝั่งนู้นไหม
ดุกดิกทั้งวันเลยทุกคนค่ะ
ไปยืนไลฟ์สดฝั่งนู้นไหม
ใช่ไหม
ต้องอะไร
ไม่ ไปยืนเลยสดข้างนอกก่อนไป
เฮ้ยเดี๋ยวเวลาเราสูจะนี่ถ้าไปกับว่าได้
นี่ค่ะ
ต้องทำอะไรอีกไหม
ไม่พอแล้ว
พอแล้ว
ค่ะ
กลับแล้วนะน้องปาเจอกัน
กลับแล้ว
ดิวงานอย่างในผู้จัดการคนไหนเนี่ย
อยู่นี่นางอยู่นี่
เปลี่ยนผู้จัดการใหม่ใช่ไหม
ใช่
คน
มองไป
ได้ไหม
คนดำกาแฟครับ
<laughs> ทุกคนก็คืออยู่ไม่นิ่งเลยนะคะ โอเค ทุกคนค่ะเดี๋ยวพี่ไปไปนะคะ จะเข้าไปทำหัตถการเกี่ยวกับการยก